สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ สวัสดีหน้าหนาวกับแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับน้องบุญรอดแม่ไม้พ่อแหลมนะคะ ในช่วงเช้าโอ้โหแม่ไม้ร้องหาสามีใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาให้น้องบุญรอดนะคะ ส่งเสียงนะคะ อันน่ารักน่ารักออกมา แต่ว่าต้องมีวิธีการนะคะ หรือว่าต้องมีของ มาทำให้ยั่วใจนะคะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ คุณแม่คะ ขนมนะคะ ไม่งั้นแล้วก็ไม่ยอมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบุญรอดนะคะ จะชอบมากขนาดไหนนะคะ หรือว่าจะ ถูกใจกับขนมขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปทานนมคุณแม่ก่อนแล้วนะคะ แดดเป็นแดดแรงแต่ว่าไม่ร้อนเลยนะคะ คุณแม่คะ แดดไม่ร้อนเลย บุญรอดจ๋า ยืนหลับหรือเปล่าเนาะ มาแล้วนะคะ โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะ นี่ ก็เพื่อที่จะกินนะคะ ต้องส่งเสียงอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะเจ้าตาโตของเรา อร่อยไหม บอกแม่แม่อร่อยไหมครับ หน้าหนาว โอ้โห น้องบุญรอดก็ยืนนอนนั่งนอนนะคะ เอนตัวนอนตลอดเวลาเพราะว่าอากาศอุ่นนะคะ โอ้โห โอ้ น้องชอบคุกกี้มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ก็ให้กินให้ทานนะคะ ทุกๆเช้าเลยนะคะ ฝึกหัดกับเจ้าหนูนะคะ โอเคยังคะ อร่อยหรือเปล่า ไม่ต้องสั่งนะคะ แค่เห็นซองขนมก็รู้แล้วนะคะ ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ โอ้โห โอ้โห ก็จะเป็นพ่อหนุ่มเสียงหวานอีกคนนึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ดูกินไปยันมือนะคะ ดูดยันมือเลยคุณแม่จ๋า แต่ว่าก็จะไม่ได้ให้กินเยอะนะคะ คุณแม่ค่ะ ก็จะให้กินตาม จำนวนของซองก็คือ 5 ชิ้นบ้างนะคะ 6 ชิ้นนะคะ แล้วแต่แตกต่างกันไป แต่ว่าวันหยุดนี่คือแม่ควานก็จะต้องมีกล้วยมีอะไรให้น้องกินนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ตามสไตล์น้องบุญรอดชอบเลยนะคะ ดูทำตา โอ้ยมีความสุขนะคะ คุณแม่จ๋า อร่อยมากหรือเปล่านะ อร่อยมากหรือเปล่า โอ้โห คุณแม่ขาดูสิคะ เสียงไปไหนจ๊ะ ขออีกทีนึงหล่อๆเลย ได้เข้าไปแล้วก็บิดใหญ่นะคะ มีความสุขนะคะ เด็กน้อยได้กินขนมในเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็นำคลิปความน่ารักนะคะ ความสดใสของบุญรอดนะคะ มาแจกแม่ๆกันเนาะ จะได้ดูนะคะ พัฒนาการอีกอย่างหนึ่งของน้องรอดนะคะ ก็คือการออกเสียงได้แล้วนะคะ คุณแม่ส่งเสียงน้อยๆนะคะ ส่งเสียงน่ารักน่ารักให้แม่ๆนะคะ เอาไปยั่วยวนคุณแม่อีกแล้วน้องรอด อันสุดท้ายแล้ว ส่งเสียงหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยนะคะ หมดทั้งสองห่อแล้วเก่งมากๆเลย ก็ยังอร่อยอยู่ต่อเนื่องนะคะทำไม หันหลังมาจะถีบเหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ หันหลังมาจะทำอะไรเอ่ย อากาศนะคะ แดดก็เป็นแดดอุ่นๆนะคะ คุณแม่ ดูสิคะขนสีน้ำตาลของบุญรอดโผล่เต็มไปหมดเลย หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ยังอร่อยยังหาของกินอยู่นะคะ บรรยากาศนะคะ เสียงลมเสียงต้นไม้นะคะ คุณแม่ก็บ่งบอกได้ถึงหน้าหนาวเลย แต่ว่าที่นี่ก็จะไม่หนาวอะไรมากนะคะ จะเย็นๆในช่วงเช้าเฉยๆค่ะ เดี๋ยวพอ 10 โมง 11 โมงก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วคุณแม่จ๋าไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนาวอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมาเย็นอีกทีนึงก็ช่วงค่ำๆนะคะ มีลมพัดแค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ หวังว่าคุณแม่นะคะ จะได้รับชมความน่ารักของน้องบุญรอดกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูน้อยของเราด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ตกงานอยู่พัทยาสามเชือกสามชีวิตนะคะ คนนี้ก็ร้องไม่เบาเลย คุณพ่อครับ โอเคนะคะแม่ควานก็จะต้องโยนสับปะรดให้แล้ว เพราะว่าเดินมาทางนี้นะคะเอาสับปะรดนะคะให้กินให้ทานกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องกลับลาคุณแม่ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ